สวัสดีครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยือนอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เมืองประวัติศาสตร์แห่งการเดินทัพในสมัยโบราณ ผมเดินทางจากเชียงดาวไปเวียงแหงระยะทาง หกสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ เพราะเส้นทางนี้ขึ้นเขาสูงชันคดโค้งมากนะครับ มีคนพูดว่ามาเวียงแหงต้องตั้งใจมาครับ เพราะเวียงแหงอยู่สุดเขตแดนไทย ติดกับรัฐฉานของเมียนมา สมัยก่อนก็อยู่ไกลมากนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นลับแลของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประกอบกับถนนหนทางที่ขึ้นเขาสูงชันนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยรู้จักและไม่ค่อยไปเวียงแหงนะครับ เวียงแหงชื่อเดิมว่าเมืองแหง เคยเป็นเมืองหน้าด่านตามเส้นทางเดินทัพและการค้า ระหว่างเมืองเชียงใหม่ของไทย กับเมืองนายของเมียนมานะครับ อยู่ในรัฐฉานของเมียนมา เมืองแหงก็เป็นเมืองกึ่งกลางเส้นทางตามลำน้ำแตง เป็นที่ราบกว้างใหญ่ เหมาะแก่การปลูกพืช เพื่อสะสมเสบียงให้กับกองทัพในยุคนั้นนะครับ เมืองนี้จึงมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เป็นเมืองเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าบุเรงนอง ที่กรีธาทัพทหาร เก้าหมื่น นาย มายึดเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง และจากตำนานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ช่วงสุดท้ายที่พระองค์เดินทัพผ่านเมืองแหง เพื่อไปตีกรุงอังวะ แต่ทรงพระประชวรและสิ้นพระชนม์ที่เมืองหาง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในรัฐฉานของเมียนมานะครับ แต่บางตำนานก็บอกว่า สิ้นพระชนม์ที่เมืองแหง ซึ่งในปัจจุบันก็ได้มีการก่อสร้างอนุสรณ์เป็นพระพลาที่ประทับที่ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหงนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเส้นทางหลบหนีของเนียเมียวสีหบดี ขุนศึกพม่าผู้พิชิตสามอาณาจักร คือล้านนาล้านช้างและอยุธยานะครับ หลังจากถูกกองทัพพระเจ้าตากขับไล่ออกจากเมืองเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็น ประวัติศาสตร์นะครับ ผมได้ไปเยี่ยมชมวัดฟ้าเวียงอิน วัดสองแผ่นดินที่เป็นสุดเขตประเทศไทย วัดนี้วัดเดียวครึ่งหนึ่งอยู่ในไทยและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในเขตเมียนมานะครับ โดยมีเจดีย์อยู่ในฝั่งไทยและก็โบสถ์อยู่ในฝั่งพม่า นอกจากนั้นยังมีสุสานของนายพลโมเฮง อดีตผู้นำชาวไทยใหญ่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ด้านหลังเจดีย์ก็มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่ด้วย จากนั้นผมก็ได้ไปชมวัดพระธาตุแสนไห วัดที่เชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาพักทัพบริเวณนี้ก่อนไปตีอังวะ นอกจากนั้นยังมีตำนานว่าพระพุทธองค์และพระอานนท์ได้เดินทางมาพักแรมณบริเวณนี้ มีชาวกะเหรี่ยงนำอาหารมาถวายมากมายนะครับ พร้อมกับแตงโม พระอานนท์ก็ได้นำแตงโมไปถวายพระพุทธเจ้า โดยทิ้งเปลือกลงในแม่น้ำ ต่อมาแม่น้ำนี้ก็ได้ชื่อว่าแม่น้ำแตง ซึ่งเรียกกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ พระพุทธเจ้าเสวยแตงโม ฟันก็ได้กระเทาะออก กระเทาะในภาษาเหนือเรียกว่าแหงนะครับ จึงเป็นที่มาของเมือง แล้วก็ได้มอบพระทนให้กับชาวกะเหรี่ยงบรรจุไว้ในพระธาตุแสนไหแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของเวียงแหงนะครับ เมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานน่าศึกษา น่าไปเที่ยวนะครับ เมืองแหง เพราะที่นี่มีหลายหลากชาติพันธุ์นะครับ ศิลปะต่างๆก็ได้รับอิทธิพลมาจากทางเมียนมานะครับ พระธาตุแสนไหนะครับ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงมาประทับที่นี่ในครั้งหนึ่งนะครับ กับพระอานนท์ก็ประทับใจนะครับ อำเภอเล็กๆที่ทรงคุณค่าเมืองเวียงแหงนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ